ในเช้าวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยนะครับเรื่องของเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำงานกันนะครับ ต้องบอกเลยว่านะครับช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเรื่องราวของการที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับมีสื่อโซเชียลต่างๆ หรือมีเครื่องมือต่างๆ ในการทำงานหลายๆท่าน work from home หลายๆท่านเองนะครับก็มีหลายหน้าที่ที่ต้องปฏิบัตินะครับทำให้เขาเรียกได้ว่าเรา multitask นะครับหรือว่าทำงานหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันเนี่ยบางครั้งได้ประสิทธิภาพบ้าง บางครั้งไม่ได้ประสิทธิภาพบ้างนะบางครั้งเรายุ่งจนรู้สึกว่าโอ้ไม่มีเวลาทำอะไรเลย แต่พอหมดวันนะครับเราก็กลับมาดูว่าแล้ววันนี้เราทำอะไรไปบ้าง ปรากฏว่าไม่ได้งานเป็นชิ้นเป็นอัน งานค้างๆอย่างต่อเนื่องแล้วก็ตลอดเวลานะครับ มันเป็นเพราะอะไรกันนะครับแล้วเราจะทำอย่างไรดีที่จะช่วยนะครับให้เราสามารถที่ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น วันนี้ผมขออนุญาตมาแบ่งปันในเช้าวันนี้ว่าเราจะใช้เทคนิคอะไรนะครับในการนะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะต้องบอกก่อนว่าในยุคนี้เนี่ยเป็นยุคที่พวกเราเองนะครับก็มีหลายอย่างที่ทำพร้อมกันเหลือเกินรวมถึงเราเนี่ยต้องการความเร็วไปหมดบางครั้งก็ออกกำลังกายไปด้วยนะครับฟังประชุมไปด้วยอย่างเช่นตอนนี้นะครับบางคนขับรถไปด้วยฟังประชุมไปด้วย บางคนก็พยายามที่จะทำหลาย ๆ อย่างนะครับให้สำเร็จในแต่ละวันนะฮะแต่นะครับมันก็อาจจะยังไม่ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับวันนี้ผมอยากจะมาแบ่งปัน2 framework นะครับที่ผมใช้นะครับในการที่จะบริหารจัดการนะครับตัวเองนะครับเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยได้ประสิทธิผลหรือได้ผลงานในแต่ละวันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะเขียนให้ดูสำหรับใครที่สามารถที่จะ มองได้เนาะมองได้เนาะก็ลองนะครับก้มมามองนะครับ ผมมี2 framework นะครับในการที่จะ โอเค ผมมี2 framework นะครับในการที่เราจะนะครับ ทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ วันนี้ต้องบอกก่อนว่าอันแรกเลยนะครับมาเป็นเรื่องของการนะครับ ใช้คำว่าอะไรดีครับ ต้องใช้คำว่าเราบริหารเวลาไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น ทุกคนมองบนหน้าจอเนาะอ๋อไม่ใช่ตอนนี้มีหน้าจอ ทุกคนมองที่นาฬิกานะครับ นาฬิกามันเดินอยู่ ถ้าคุณบริหารเวลาได้ คุณจะ ควบคุมให้เข็มมันเดินช้าลง นะครับ หรือควบคุมให้นาฬิกาในหนึ่งหน้าปัดของคุณเนี่ยมีเกิน 24 ชั่วโมง อันนั้นคือการบริหารเวลา ในความจริงเราบริหารเวลาไม่ได้ครับ แต่เราบริหารจัดการตัวเราเองนะครับ ให้ส่งผลลัพธ์สูงสุดบนเวลา ที่มีได้นะครับ อันนี้คือสิ่ง mindset แรกก่อนนะครับ เราจะต้องบริหารตัวเราเองครับ ให้ match กับเรื่องต่างๆ ดังนั้นเนี่ย framework แรกนะครับ ผมจำชื่อ framework จริงๆไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าเรื่องนี้หลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินมาแล้วนะครับ นั่นก็คือการแบ่ง นะครับ การแบ่งนะครับให้มันเป็น 4 ส่วน นะครับ4 quadrant เนอะอันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับ ฝั่งแรกก็คือนะครับ ไม่สำคัญ ฝั่งที่2คือสำคัญ นะครับอีกอันหนึ่งก็คือเร่งด่วน อุ้ยนะครับ ไอ อันนี้ดีกว่านะครับอันนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมแชร์กันหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมก็แชร์กันหนึ่งขอเวลาสักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยได้ยินแล้วนะครับแต่ว่าเรามาดูซิว่าเอ๊ะแล้วเราจะนะครับบริหารจัดการเรื่องเหล่านี้ยังไงนะครับ แกนอย่างนี้จึ๊บ แกนหนึ่งคือแกนเร่งด่วน แกนหนึ่งคือแกนสำคัญ นะครับผมแบ่งย่อยเป็นแบบนี้ให้เห็นชัดเจนมากขึ้น นะครับ
พี่พันธ์คะมีสไลด์หรือหน้าจออะไรไหมคะ
ไม่เห็น จริงๆมีแต่มันยังไม่มาครับ เดี๋ยวเราแป๊บนึง
อ๋อโอเค
มันไม่ขึ้นใช่ไหม
ไม่ขึ้นค่ะ
สักครู่นะครับ แม่ ขึ้นไหมเอ่ย ก็ไม่ขึ้นอยู่ดี
ไม่ขึ้นค่ะ
เดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขอแก้ปัญหา technical problem เอาไปกันใหญ่เลยทีนี้ โอเค อ่ะมาแล้วเอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะพยายามเอาใหม่อ่ะโอเคครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับวิธีการเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้อยากแชร์ให้ฟังนะครับ เราจะมี2แกน นะครับ แกนหนึ่งก็คือเรื่องสำคัญ อีกแกนหนึ่งคือเรื่องเร่งด่วน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูนะครับเราจะแบ่งเป็น4โซน นะครับโซนแรกนะครับโซนที่1ไม่สำคัญ นะครับ ไม่สำคัญ แล้วก็ไม่เร่งด่วน นะครับลายมือสวยน้อยหน่อยนะครับแกนที่2ครับนะครับแกนที่2ครับ สำคัญ แต่ว่าไม่ด่วน แกนที่3ครับช่องที่3เนาะนะครับ สำคัญ และด่วน อันที่4ครับนะครับ ไม่สำคัญ แต่ด่วน เรามาดูกันนะครับลายมืออาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับลองดูกันเนาะนะครับทีนี้เนี่ยเวลาเราเห็น4แกนนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าผมถามว่า ถ้าแบ่งมีงานออกมาทั้ง4ส่วนเนี้ยอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำอันแรกไหนมาช่วยกันตอบสิว่าอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องช่วยทำอันแรกครับนะครับ1 2 3หรือ4 1 2 3หรือ4นะครับ ผมเชื่อว่านะครับทุกคนเนี่ยก็จะตอบได้เลยนะครับตอบได้เลยนะครับว่าอันที่3เนี่ยเป็น priority แรกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีงานในแต่ละวันเนี่ยเราก็มาดูก่อนเลยว่างานที่สำคัญ และงานที่มันเร่งด่วนเนี่ยงานเนี้ยเรา ทำเอง และทำ ทันที งานแบบนี้เราต้องเป็นคนทำเองนะครับแล้วก็ต้องทำทันทีเพราะว่ามันเป็นงานที่สำคัญและเร่งด่วนถูกไหมครับนะครับแล้วงานที่ไม่สำคัญแล้วไม่เร่งด่วนทำยังไงครับงานที่ไม่สำคัญ แล้วไม่เร่งด่วน ให้ ปฏิเสธ ให้ ยกเลิก นะครับให้เอาออกจาก list นะครับเพราะมันไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนเราต้องเอาออกครับเราต้องเอาออกครับนะครับแล้วงานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนล่ะงาน4ทำยังไงดีช่วยเราสิงาน4ทำไงดีนะครับงาน4นะครับหาคน ทำแทน อันนี้สำคัญมากคนส่วนใหญ่ไปตกม้าตายตรงนี้ครับไปตกม้าตายตรงงานที่4ก็คือเป็นงานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนแล้วเราก็มักจะต้องทำเองยกตัวอย่างเช่นนะครับใครในที่นี้เป็นแม่บ้านบ้างนะครับโอ้บ้านสกปรกมากเลยนะครับทนไม่ไหวแล้วฉันอยู่ไม่ได้แล้วนะครับงานเนี้ยด่วนครับแต่จริงๆเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่มันไม่ได้พัฒนาเรามันไม่ได้ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากขึ้นนะครับเราหาคนมาทำแทนครับไปจ้างแม่บ้านมา ไม่ต้องมาประจำก็ได้มารายวันก็ได้นะครับแบบนี้คืองานไม่สำคัญและเร่งด่วนโอ้ยเนี่ยต้องรีบเอาจดหมายไปส่งนะครับต้องรีบเอาของไปส่งลูกค้านะครับเป็นจดหมาย1ฉบับนะครับหรือว่าซื้อที่ RNIT ลูกค้าซื้อที่ RNIT แล้วดันลืมเอากระป๋องเช็คไปให้ต้องขับรถไปส่งกระป๋องเช็คอันเนี้ยงานเร่งด่วนครับเพราะลูกค้าต้องกินเช็คแต่ไม่ได้สำคัญมาก นะครับส่ง Grab นะครับ Grab หรือ Messenger ไปคืองานไม่สำคัญและเร่งด่วนนะครับแต่มีงานหนึ่งครับที่ผมบอกว่าคนส่วนใหญ่มักจะลืมทำ นั่นก็คืองานที่ไม่สำคัญ งานที่สำคัญแต่ไม่ด่วนผมยกตัวอย่างเช่นวันนี้พวกเราคงไม่ต้องเถียงแล้วว่าการใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กในการทำธุรกิจมันสำคัญกับเราแค่ไหนและเมื่อวานสำหรับใครที่ได้ฟัง BDM จะเห็นแล้วว่าการวางกลยุทธ์การใช้สื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กการสร้างตัวตนและการสร้าง community มันสำคัญกับเราขนาดไหนแต่การสร้างตัวตนและ community มันเป็นงานที่ไม่ได้ด่วนและมันไม่ได้ทำเสร็จทันที คนส่วนใหญ่ไม่ทำครับ คนส่วนใหญ่ไม่ทำคิดว่าอ๋องั้นเราก็ทำคอนเทนต์โปรโมทโพสต์ขายของสิโปรโมชั่นเดือนนี้ดีนี่นะครับรีบขายโปรโมชั่นนี่คุณไม่ทำสำคัญและเร่งด่วนในความคิดคุณหมดเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มฝั่ง3อย่างเดียวจนคุณลืมฝั่ง2คืองานที่สำคัญแต่ไม่ด่วนทำให้ หลายปีที่ทำธุรกิจมาคุณวนเวียนอยู่ที่เดิมครับวนเวียนอยู่ที่ต้นเดือนเราดูว่าโปรโมชั่นคืออะไร นะครับกลางเดือนก็ปั่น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 ปลายเดือนโอ้โล่งใจจังเดือนนี้ปิดไปแล้ว 5,000 แต้ม 8,000 แต้ม 10,000 แต้มแต่วันที่1เดือนถัดไปคุณก็ไปทำงานแบบเดิมรอโปรโมชั่นวิ่งวิ่งวิ่งขายมานั่ง train โปรโมชั่นมานั่งทำคลิปโปรโมชั่นนั่นคือสิ่งที่จะทำให้คุณวนเวียนอยู่ที่เดิมตลอดเวลา นะครับวันนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะทำธุรกิจนี้แล้วเกษียณจริงๆจังๆคุณจะต้องทำงานที่สำคัญแต่ไม่ด่วนนั่นคือการสร้าง community ของคุณเองการสร้างกลุ่มคนการสร้างตัวตนนะครับการสร้าง ARO นะครับการสร้างฐานลูกค้าประจำนะเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับผมอยากบอกทุกคนก่อนว่าวันนี้ลองถามใจตัวเองว่าอะไรคืองานสำคัญและไม่เร่งด่วน นะครับคุณจะต้องวางแผน นะครับวางแผนนะครับจัดการ การทำ นะครับอันนี้สำคัญ นะครับแล้วงานไหนคืองานที่สำคัญเร่งด่วนคุณก็ทำงานสำคัญเร่งด่วนไปงานไม่สำคัญแต่ด่วนหาคนมาทำแทนครับใช้เงินทำงานแทนนะครับใครที่ทำงานในบริษัทเราก็จะรู้ว่าตรงนี้คือการกระจายงานออกไปหาคนมาทำแทนเราครับเมื่อวานผมมีโอกาสคุยกับพี่คนหนึ่งนะก็เป็นเจ้าของธุรกิจเนาะก็นั่งคุยกันเขาบอกว่างานที่เยอะ งานที่มันเยอะๆนะแล้วง่ายๆให้ลูกน้องทำ แต่งานที่น้อยแต่ยากเราต้องเป็นคนทำเองเพราะถ้าเมื่อไหร่ลูกน้องทำงานยากได้ลูกน้องจะมาเป็นคู่แข่ง นะครับอันนี้คือวิธีคิดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันวันนี้ก็ต้องมานั่งคิดดูนะครับว่างานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันเป็นงานเยอะๆเป็นงานแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ งานแอดมินงานทำงานซ้ำๆแต่มันเยอะมากเลยแต่ง่ายมากๆคุณไปหาคนอื่นทำแทนครับแต่งานอะไรที่มันเป็นงานสำคัญวางกลยุทธ์นะครับในการที่จะคิดคอนเทนต์ในการที่จะสร้างตัวตนในการที่จะออกไปเขียนแผนอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นงานสำคัญเนี่ยคุณต้องเป็นคนทำเองนะเพราะฉะนั้นวันนี้เองเนี่ยนี่คือจุดเริ่มต้นอันที่1ครับคุณแบ่งแล้วก็จัดสรรงานของคุณก่อนว่างานอะไรคืองานที่สำคัญและเร่งด่วนและงานอะไรคือไม่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะครับให้วางแผนแล้วก็จัดการการทำนะครับอันนี้เป็นเทคนิคอันที่1เป็น framework อันแรกผมเชื่อว่าใครๆก็เคยได้ยิน framework นี้นะครับแต่ framework อันที่2นะครับอันนี้เป็นอันที่หลายๆคนไม่เคยได้ยินนะครับและล่าสุดผมเพิ่งมีโอกาสได้ไป คุยกับ ได้เรียนรู้มาจากThe Standard นะครับคุณอะไรนะเขาเพิ่งจัดคลาสมา1วันเป็นการสอนผู้ประกอบการนะครับก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องนี้มานะครับเรียนรู้เรื่องนี้มาแล้วก็นะครับ อยากจะที่จะมาแชร์นะครับถ้าคุณเข้าใจภาพนี้ framework ที่2จะทำให้คุณแตกต่างจากคนทั่วไปนะครับ Framework ของ ความกลัว กับความพร้อม ดูดีๆนะ ความกลัวกับความพร้อมเหมือนกันเลยผมแบ่งเป็น4ช่อง นะครับช่องที่1ไม่กลัว ไม่พร้อม ช่องที่2กลัว ไม่พร้อม ช่องที่3โอ้ผิดช่องที่2ต้องไม่ออกใช่ถูกแล้วกลัวแล้วไม่พร้อม นะครับ ช่องที่3ก็คือนะครับ กลัว นะครับแต่พร้อม ช่องที่4คือไม่กลัว และพร้อม อ่ะมาเลือกกัน คุณทำอันไหนก่อน อันที่1ไม่กลัวไม่พร้อมอันที่2ก็คือกลัวแต่ไม่พร้อมอันที่3ก็คือกลัวและพร้อม อันที่4ก็คือ ไม่กลัวแต่พร้อม กลัวแต่ไม่พร้อมนะครับ ทำอันนี้ก่อนเลยครับกลัวแต่ไม่พร้อมทำอันนี้ก่อนเลยเหรอ ทำไปเลยจะได้เสร็จค่ะนะครับอันที่4ไม่กลัวแต่พร้อมนะครับ มาดูซิว่าเลือกอะไรกันครับนะครับเลือกอะไรกันถ้าคุณเข้าใจภาพนี้นะผมบอกเลยว่านี่จะทำให้คุณแตกต่างและโดดเด่นกิ่งการบอกกลัวแต่พร้อมนะครับกิ่งการนะครับตอบมาแล้วนะฮะผมแชร์แบบนี้ครับ อะไรที่คุณไม่กลัว อะไรที่คุณไม่กลัวคู่แข่งในตลาดก็จะไม่กลัวเหมือนกันแสดงว่ามันเป็นเรื่องง่าย นะครับอะไรที่คุณกลัวก็คือสิ่งที่คนไม่กล้าทำไม่อยากทำ นะครับ The Standard คุณ The Standard เนี่ยผมจำชื่อไม่ได้ขออภัยด้วยนะฮะ เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะแตกต่างและโดดเด่นและอยากจะทำอะไรที่มันใหม่ๆและอยากที่จะประสบความสำเร็จนะ ให้คุณทำสิ่งที่คุณกลัว แต่คุณต้องพร้อมที่จะทำเพราะสิ่งที่คุณกลัวคู่แข่งจะกลัวเหมือนกันสิ่งที่คุณกลัว คนจะกลัวเหมือนกันนะครับถ้าวันนี้คุณอยู่ใน quadrant ที่กลัว แต่ไม่พร้อมนะ คุณต้องย้ายวิธีการย้าย quadrant ก็คือศึกษาเรียนครับ เรียนให้เยอะ นะครับเมื่อคุณเรียนเยอะคุณจะพร้อมมากขึ้นคุณจะย้ายฝั่งและให้ทำสิ่งที่กลัววันนี้วันที่เราเริ่มทำ Nu Skin ผมเชื่อว่าหลายๆคนกลัว นะครับแต่พอคุณเข้ามาใน WE Team คุณฝึกคุณเรียนจนพร้อม เมื่อคุณฝึกคุณเรียนแล้วคุณพร้อมคุณทำในขณะที่คนอื่นยังกลัวอยู่เลยนะครับแล้วก็ไม่ยอมฝึกนะครับ คุณก็จะแตกต่างกับคนอื่นวันนี้คนไม่กลัวอะไรครับคนสิ่งที่คนไม่กลัวหรออ๋อพี่ก็ไปเปิด TikTok พี่ก็ไปเปิดเป็น Affiliate ใน TikTok คุณไม่กลัวเพราะเห็นคนทำเยอะมากเลยนะครับแต่สุดท้ายคุณก็ไม่สำเร็จเพราะคุณก็ต้องเก่งอ่ะเพราะถ้าคุณไม่เก่งคุณจะไม่ชนะเขา นึกออกไหมฮะ อันนี้คืออันนึงที่มันแตกต่างเลยนะ วันนี้ไปบอกผู้มุ่งหวังนะครับ ถ้าวันนี้พี่ฟังผมแล้วพี่รู้สึกกลัวที่จะทำ Nu Skin คุณมาถูกทางแล้วนะเพราะว่าคุณกลัวหน้าที่ผมคือผมทำให้พี่พร้อม พี่กลัวเพื่อนอีก9คนกลัวเหมือนพี่ แต่วันนี้ผมเองจะเป็นคนที่ทำให้พี่พร้อม เมื่อพี่พร้อม ผมการันตีว่าพี่จะประสบความสำเร็จนะอันนี้เนี่ยเป็น framework ที่2ที่ผมอยากแชร์ทุกๆคนนะ ไม่แปลกที่จะกลัวนักธุรกิจก็กลัว คนที่ประสบความสำเร็จก็กลัวสตาร์ทอัพทั้งหลายกลัวหมด แต่เขาทำตัวเองให้พร้อมนะครับทำตัวเองให้พร้อม นี่เป็น framework ที่2ที่ผมอยากแชร์นะครับสุดท้ายเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำอะไร คุณเลือกทำอะไรงานไหนคุณ list แล้วว่าต้องทำก่อนทำหลังนะครับอันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนชีวิตนะครับการทำงานของผมมาก มันเปลี่ยนชีวิตการบริหารจัดการเวลาของผมมากนะครับนั่นก็คือเทคนิคนะครับที่เรียกว่า Pomodoro ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ Pomodoro เนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นภาษาอิตาลีแปลว่านะครับมะเขือเทศ tomato นะครับ เป็นภาษาอิตาลีที่แปลว่ามะเขือเทศนะครับทฤษฎีนี้ถูกคิดค้นโดยคนคนหนึ่งนะครับที่เป็นชาวอิตาลีนะครับจำชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่อด้วยนะฮะ tomato นะครับ tomato tomato นะฮะ เทคนิคนี้คือการบริหารจัดการเวลาที่จะทำให้ 1 คุณมีประสิทธิภาพในการทำงานที่สูงขึ้น 2 คุณจะไม่เหนื่อยเมื่อยล้าจากการทำงาน 3 คุณจะไม่เป็นออฟฟิศซินโดรมครับสำหรับใครที่นั่งออฟฟิศครับนั่นก็คือนะครับเขาจะแบ่งงานเป็นเซต นะครับงานในแต่ละเซตจะมีเวลาทำงาน 25 นาที นะครับแล้วก็ rest นะครับ5 นาที นะครับคุณตั้งนาฬิกานะครับปัจจุบันนะครับมีแอปพลิเคชันในมือถือมีแอปพลิเคชันในแท็บเล็ตมีแอปพลิเคชัน ในคอมพิวเตอร์เยอะมากไป search เลยนะครับ Pomodoro Timer นะครับผมใช้อยู่ตัวหนึ่งพอดีเดี๋ยวแชร์หน้าจอให้ดูนะครับเซตที่1เนี่ยเซตหนึ่งเนี่ยใน1เซตเนี่ยเราจะทำงาน 25 นาทีนะครับทำงานไปเลยครับ25 นาทีทำเต็มที่เลยโฟกัสการทำงานนะครับ ผมปิด Line Notification ปิดแอปพลิเคชันทุกชั้นทุกอันที่เกี่ยวกับโซเชียลทั้งหมดใน 25 นาทีนี้พอมันครบ 25 นาทีปุ๊บ 5 นาทีให้พักพักคืออะไรครับพักคือเอาตัวเอาตาเอาสมองออกจากสิ่งที่ทำอยู่ใครที่นั่งทำงานออฟฟิศนะครับลุกขึ้นยืนเพื่อขยับขยายเดินไปเดินมาครับผมนั่งทำงานร้านกาแฟเนี่ยครบ 25 นาทีผมลุกเลยครับนะครับลุกเลยนะครับแล้วก็วางคอมพิวเตอร์วางแท็บเล็ตแล้วก็เดินไปเดินมาคนก็งงทำอะไรของมันวะนั่งอยู่ก็ลุกพอครบ5นาทีปุ๊บกลับมาทำงานต่อทำแบบนี้นะครับ4เซต4เซตก็คือ2ชั่วโมง4เซตจะพักใหญ่ rest 15 นาที นะครับ แล้วเวลาผมแบ่งงานก็คือโอเคผมจะบอกว่าโอเคผมจะโทรหาลูกค้า 1 Pomodoro ก็คือ 30 นาที 25 นาทีโทร 5 นาทีพักนะครับผมจะอ่านหนังสือ1 Pomodoro นะครับผมจะนะครับ Present 2 Pomodoro ผมจะวางแผนแบบนี้ก่อนว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้างกี่ Pomodoro นะครับพอผมวางแบบนี้ปุ๊บโทรหาลูกค้าผมก็โทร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 พอเสร็จปุ๊บ25 นาทีปุ๊บพัก 5 นาที อันนี้เสร็จแล้วเช็ค 1ผมก็หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านครับอ่านอ่านอ่าน25 นาทีหมดเวลาปุ๊บ5 นาทีเช็ค2ไอ้5 นาทีไปทำอะไรก็ได้นะครับแล้วผมก็ถึงเวลานะที่ผมจะ present ผมบอกเอาผมตั้งเวลา present วันนี้2 Pomodoro นะผมก็ present ไปเลย ผมก็ present ไปเลยนะครับ2 Pomodoro นะครับ ใช่ใช่ครับนะครับ present ไปนะฮะช่วงหมด25 นาทีแล้วก็อาจจะพักตาสายตาพูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้คือมันเป็นการที่จะทำให้สมองเราตื่นตัวและ alert ตลอดเวลานะครับอันนี้เป็นเทคนิคที่ผมบอกเลยว่าอยากเชิญชวนให้ลองทำตามนะครับในยุคแบบนี้นะเราโฟกัสกับอะไรค่อนข้างยากนะครับแล้วเราก็ยุ่งเหยิงกระจัดกระจายกับชีวิตมากนะฮะนะครับ เราจะมีประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้นถ้าเราบริหารจัดการตัวเองนะครับด้วยหลักการนี้นะครับเช่นกันผมก็จะมีเวลาพักว่าอ่ะโอเคช่วงนี้กินข้าวละผมก็บอกกินข้าวเขากินข้าวไปกี่ชั่วโมงช่วงนี้จะเล่นกับลูกเล่นกับลูกกี่ชั่วโมงก็ว่ากันไปนะครับแต่ช่วงทำงานเราจะโฟกัสในการนะครับแบ่งเวลานะครับในการทำงานแบบนี้ซึ่งนะครับ ผมบอกได้เลยว่าเทคนิคนี้ Amazing มากนะครับสำหรับคนที่งานล้นมือนะครับแล้วก็บริหารจัดการได้ยากแต่แน่นอนว่าสำหรับใครที่นะครับมีการโฟกัสได้ดีกว่ามีสมาธิที่ดีกว่านะครับมันจะมีเทคนิคในการจัดการเวลาอีกแบบนึงนะครับมีการจัดการเวลาอีกแบบนึงนะครับก็เอาไปปรับใช้กันนะครับเพื่อที่จะทำให้เพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการทำงานของตัวเราเองนะครับได้เนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมอยากที่จะแชร์แล้วก็แบ่งปันนะครับในเช้าวันนี้หวังว่าทุกคนนะครับน่าจะได้ประโยชน์กันนะครับสุดท้ายผมให้ดูอันนี้ครับ อันนี้คือ Pomodoro ของผม นี่เห็นไหมครับนี่คือแอปพลิเคชัน นะครับที่ผมใช้นะครับมันก็จะมีการแบ่ง นะครับผมก็จะมีการแบ่งแบบนี้นะครับ ให้ดูกันนี่ setting ตึ้ง เห็นไหมครับว่ามันจะมีการแบ่งช่วง work 25 นาที short break 5 นาที long break นะครับ15 นาที long break after 4 interval นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เอาไปลองใช้กันดูเอาเองนะครับหวังว่าจะเอาไป ทำงานแล้วก็สามารถที่จะ ประสบความสำเร็จกันได้มากขึ้นเอ๊ะเห็นกันหรือเปล่าเห็นเนาะนะครับสุดท้ายนะครับเย็นนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดก่อนนะ stop.